นะครับ ไปหามาอีกสักสองลังนะครับไลท์มันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องไป
อืมพี่
ผมต้องไปดูก่อนนะพี่นะว่าว่าน้องจะได้ไหมว่าน้องจะหาได้ไหมนะครับแต่น้องยังไม่รับปากนะพี่ตอนนี้ยกลังหายากมากๆเลยพี่นะครับมาดูกันฮะ รายการนี้สองร้อย สองร้อยห้าสิบบาทพี่แว่นเปิดออกมาเป็นรายการนี้มับเขาให้โอ้โหรายการที่สามสิบห้ากะไหล่ทองฝังเพชร CZ มาแล้วลิเกมาแล้วนางเอกมาแล้วนางเอกขึ้นเวทีแล้วลุย โอ้โห เป็นเรื่องเลยนางเอกมาแล้วฝังเพชรสวยๆแบบนี้เอากล้องมันไม่โฟกัสพี่เอานี่ครับรายการนี้สามร้อย สามร้อยบาทฝังเพชร CZ หนึ่งเม็ดรายการนี้สามร้อยห้าสิบพี่นายสามร้อยห้าสิบพี่นายสามร้อยหกสิบโดดขึ้นมาแขนมีขีดหรือเปล่าแขนไม่มีรายการนี้มาชมเลขโค้ดจ้ะพี่เลขโค้ด lucky number สองแปดหนึ่งศูนย์ สองแปดหนึ่งศูนย์รายการนี้สามร้อยหกสิบ ห้าร้อยบาทนะเยี่ยมมันต้องอย่างนั้นพี่เอ้ยห้าร้อยบาทนะเยี่ยมนี่เดี๋ยวผมเทียบกรอบให้ดูเลยอย่างกับเนื้อทองคำอย่างกับเนื้อทองคำเลยรายการนี้เป็นรายการบนสุดนะครับนี่คือรายการบนสุดนะครับรายการบนสุดของเนื้อกะไหล่ทองฝังเพชร CZ พี่ดูดิโอ้โหห้าร้อย ห้าร้อยมาแล้วนะเยี่ยมสี่ร้อยบาทพี่มอสไม่ทันพี่แม็กซ์สวัสดีครับรายการนี้ห้าร้อยแล้วก็ห้าร้อย ห้าร้อยบาทนับสามนับสองนับหนึ่งผมไม่รอแล้วห้าร้อยบาทส่งสัญญาณนับลิงครับโอ้ยต่ำกว่าแปดร้อยดีใจด้วยจ้ะพี่เอานะครับกะไหล่ทองฝังเพชร CZ หนึ่งเม็ดนี่คือรายการบนสุดห้าร้อยบาทนะเยี่ยมมีใครให้มากกว่านี้อีกไหมครับสี่ร้อยยี่สิบไม่ทันห้าร้อยห้าสิบโดนมาแล้วห้าร้อยห้าสิบพี่ไอห้าร้อยห้าสิบพี่ไออย่าไปยอมกันจ้ะพี่รายการนี้สนับสนุนไม่ยอมกันนับห้านับสี่นับสามนับสองนับหนึ่งนับศูนย์จบไปเลย นะครับโอ้โห ลุ่มแม่น้ำนะครับเจ้าพระยานะครับกับลุ่มแม่น้ำยมนะครับใครจะได้เดี๋ยวมาดูกันเลยโอ้โห โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยห้าร้อยห้าสิบบาทครับโอ้โหเป็นเรื่องเลยพี่ไอ้นะครับพาราคันเทพโอ้ยพี่เอ้ยขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับห้าร้อยห้าสิบพี่ไอ้กราบขอบพระคุณที่เมตตาครับนี่คือรายการบนสุดของเนื้อกะไหล่ทองคือฝั่งเพชร CZ นะพี่นะอย่างกับเนื้อทองคำเลยจ้ะพี่ขอบคุณมากครับสามสองหนึ่ง capture สามสองหนึ่ง capture สามสองหนึ่ง capture แคปหน้าจอดันหนึ่งได้เลยครับพี่ไอ้
พี่พี่ พี่สุ พี่สุทำเขาได้เขาได้ไปเหรอมีได้ไปเหรอ
คนไหน คนไหน อ๋อพี่